ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยลีกและฟุตบอลทีมชาติไทยเลยครับกับประจำวันที่ ห้า เดือนมกราคมครับของช่วงที่สองของวันนี้ครับก่อนที่จะไปเชียร์ทีมชาติไทยกันเลยครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านกันหน่อยครับกับคุณผู้ชมเลยครับช่วยกันกดติดตามกันหน่อยเลยครับมุ่งสู่ สองหมื่น subscribe ไปพร้อมกันในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับโดยประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับต้องให้เครดิตเพจของทางด้านชัยโกกันด้วยเลยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับสิ่งเจ้าท้าการท่าเรือ เอฟซีเลยครับว่าได้ตกแทนคนใหม่แล้วเลยครับแทนที่ของทางด้านรสนาดุบุญญาโดยทางฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟซีนั้นครับได้คว้าตัวทางฝั่งนักเตะที่มีชื่อว่าเพเนียล เอ็มปราปาเลยครับดาวยิงดีกรีทีมชาติโตโกเข้ามาเสียบโควต้าต่างชาติของทางด้านรสนาดุบุญญาเลยครับและโดยซึ่งกองหน้าวัย สามสิบสาม ปีนั้นครับเพิ่งที่จะกลายเป็นนักเตะฟรีเจนเลยครับหลังได้หมดสัญญากับทีมอย่างทางด้านปูซาไทพาสในเคลีกสองเลยครับก่อนที่จะบรรลุข้อตกลงย้ายเข้ามาล่าตาข่ายบนถิ่นเพชรสเตเดียมในประเทศไทยเลยครับโดยซึ่งสลับทางฝั่งของทางด้านเพเนียลเอ็มราปานั้นครับถือเป็นนักเตะสไตล์เดียวกับทางด้านดูบูย่าเลยเลยครับมีความใหญ่และส่วนสูงเท่ากันรวมถึงมีวิธีการเล่นราวกับถอดแบบกันมาเลยเลยครับซึ่งน่าจะตอบโจทย์เทคนิคของทางด้านโค้ชออนรังสรรค์วัชโชคไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับและซึ่งโดยสลับทางฝั่งของทางด้านเอ็มราปานั้นครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับผ่านการลงเล่นในลีกของทางด้านบุนเดสกาและลีกาสองของเยอรมันมากกว่า สองร้อย เกมกับทีมใหญ่ทั้งนั้นเลยครับอย่างทางฝั่งของทีมออฟเฟนไนบรูเซนมุสเซนกระบัดและสโมสรอย่างทางด้านโบคุมและยังผ่านเกมถ้วยสโมสรยุโรปอย่างทางด้านรายการของทางด้านยูโรปาลีกและเป็นกลุ่มมาแล้วอีกด้วยเลยครับข่าวสารต่อไปครับทางฝั่งของบุรีรัมย์ครับต้องเติมเกมรับกันหน่อยเลยครับเป็นหน้าเก่าเลยครับแต่ตัวใหม่เลยครับอย่างทางฝั่งของทางด้านแม็กซ์ ปีเตอร์ ครีเวย์ครับกองหลังลูกครึ่งไทยออสเตรเลียวัย ยี่สิบเก้า ปีครับก็จะย้ายกลับเริ่มทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านแม็กซ์ ปีเตอร์ ครีเวย์นั้นครับเคยอยู่ในทีมชุดเยาวชนของบุรีรัมย์เลยครับก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปหาประสบการณ์กับหลายสโมสรในประเทศไทยเลยครับอาทิเช่นไล่ตั้งแต่ทางฝั่งของทางด้านสโมสรสุรินทร์ เอฟซี ขอนแก่นยูไนเต็ดอ่างทอง เอฟซี ขอนแก่น เอฟซี โดยทำผลงานได้ดีบนศึกไทยลีกเลยครับกับสองสโมสรอย่างทางด้านโปลิศเอฟซีลงไปทั้งหมด ยี่สิบสี่ นัดและกับนครปฐมยูไนเต็ดเลยครับลงไปทั้งหมด สิบสอง แมตช์จนเป็นที่มาการย้ายเข้ามาสู่ถิ่นช้างอารีนาอีกครั้งนั่นเองเลยครับและซึ่งโดยสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับในช่วงการแข่งขันปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยครับมากถึง ห้า รายการเลยทีเดียวเลยครับประกอบไปด้วยไทยลีกหนึ่ง เอฟ เอ คัพลีกครับสโมสรอาเซียนคัพและ เอฟ เอ แชมเปี้ยนลีกของทางด้านลีกอีลีกนั่นเองเลยครับข่าวสารต่อไปครับเราขอไปต่อที่ทางฝั่งของราชบุรีกันหน่อยครับได้ทำการเปิดตัว สอง แข้งใหม่เลยครับหนึ่งนักเตะไทยสองนักเตะต่างชาติเลยครับอย่างทางฝั่งของเอ็นจีว่าและทางฝั่งของเจ้าบอมเลยครับชินภัทร ลีเอาะเลยครับ โดยเราไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้าน เอ็นจีว่ากันก่อนเลยครับเมื่อล่าสุดเลยครับทางฝั่งของราชบุรีนั้นครับได้ทำการเปิดตัวการกลับมาของ เอ็นจีว่า กองหน้าวัย สามสิบสอง ปีครับที่ได้กลับมาเป็นสมาชิกใหม่ครอบครัวของราชมังกรอย่างเป็นทางการอีกครั้งเลยครับเพื่อสู้ศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เลยครับหลังก่อนหน้านี้ครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาครับเจ้าตัวเคยยิงไปถึง เก้า ประตูพร้อมกับเป็นดาวซัลโวของทีมครับแต่โชคร้ายครับได้รับอาการบาดเจ็บและก็ไม่ได้เล่นในช่วงเลกที่สองเลยครับก่อนที่ล่าสุดจะ comeback เป็นผู้เล่นของราชบุรี เอฟซี อีกครั้งนั่นเองเลยครับส่วนคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของทางด้านเจ้าบอมชินภัทร ลีเอาะเช่นเดียวกันเลยครับกองหลังวัย ยี่สิบเจ็ด ปีครับที่ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวราชมังกรอย่างเป็นทางการเลยครับในรูปแบบของการยืมตัวเพื่อที่จะสู้ศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกในช่วงเลกที่สองของฤดูกาลนี้โดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าบอมชินภัทร ลีเอาะนั้นครับที่เพิ่งทำสถิติลงครบทั้ง สิบห้า เกมในไทยลีกเลยครับในช่วงแรกๆก่อนที่ย้ายเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของราชบุรี เอฟซี เลยครับซึ่งโดยทางนี้ครับทางฝั่งของสโมสรราชบุรี เอฟซี นั้นครับได้ขอบคุณสโมสรบีจีปทุมด้วยเลยครับกับการปล่อยยืมนักเตะเข้ามาสู่ทัพราชมังกรในช่วงเลกที่สองนี้อีกด้วยเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับไปตอนที่ทางฝั่งของทีมชาติไทยกันหน่อยครับก่อนที่จะไปเชียร์กันในช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาของบ้านเราเลยครับซึ่งล่าสุดเลยครับมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าถ้าหากไทยคว้าแชมป์ได้ครับจะรับเงินเกินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทแล้วเลยครับไม่ใช่ สิบ ล้านบาทตามที่เป็นข่าวแล้วเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับเราก็แบ่งย่อยมาเป็นสามหัวข้อเลยครับก็คือทีมชาติไทยนั้นครับได้เงินอัดฉีดมาแล้วห้าล้านบาทจากรอบแบ่งกลุ่มเลยครับและรอบรองชนะเลิศที่ผ่านมาได้เลยครับและโดยหากชนะในวันนี้ครับจะได้รับเงินอัดฉีดจากมาดามแป้งอีกและพรรคเอกชนอีกห้าล้านบาทและเมื่อเข้ามาสมทบกับเงินรางวัลทีมแชมป์อีกประมาณสิบกว่าล้านบาทเลยครับทำให้จะได้รับเงินทันทีเกินยี่สิบล้านบาทเลยครับต้องเอาใจช่วยทีมชาติไทยในช่วงเย็นของค่ำคืนนี้เลยครับจากนั้นครับเราขอไปต่อที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยเลยครับอย่างทางฝั่งของมหาสารคาม เอสบีที เอฟซี เลยครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของเจ้าเม่นภูมินทร์แก้วตาเลยครับปีกริมเส้นจากสุพรรณบุรี เอฟซี เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับผู้ลุยเมืองไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นี้เลยครับ โดยซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเม่นนั้นครับเคยอยู่ในอะคาเดมี่ของเมืองทองเลยครับมาตั้งแต่อายุสิบห้าปีเลยครับและก็ได้ก้าวขึ้นมาเล่นชุดใหญ่กับสโมสรครับก่อนที่จะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับพัทยา ยูไนเต็ดหรือสมุทรปราการซิตี้ในปัจจุบันอีกทั้งเจ้าตัวครับเคยร่วมงานกับทางฝั่งของอิชิเลยครับกุนซือของทีมชาติไทยณชุดปัจจุบันในช่วงที่ลงเล่นในกับสมุทรปราการซิตี้ เอฟ ซี อีกด้วยเลยครับและซึ่งตรงนี้ครับก่อนที่จะถูกดึงกลับไปอยู่กับเมืองทองอีกครั้งเลยครับในยุคของบาริโอยูรอฟกีก่อนที่จะถูกปล่อยยืมไปอยู่กับพีทีประจวบและหมดสัญญาก่อนที่ในช่วงแรกๆของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นครับเจ้าตัวลงเล่นเป็นแกนหลักให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี เลยครับก่อนที่จะเซ็นสัญญาซับมหาสารคาม เอสบีที เอฟ ซี เลยครับส่วนในขนาดประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับขอปิดท้ายที่อีกหนึ่งทีมในตลาดซื้อขายฟุตบอลเมืองไทยลีกหรือไทยลีกสองเลยครับอย่างอยุธยา ยูไนเต็ดได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของยาเซนอิสลามีเลยครับกองกลางจากระยอง เอฟ ซี เข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับเตรียมลุยศึกเมืองไทยลีกเช่นเดียวกันเลยครับ โดยซึ่งสำหรับเพลย์เมเกอร์ชาวปาเลสไตน์นั้นครับในวัย สามสิบสาม ปีครับเคยลงเล่นในกับหลายสโมสรในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นยูไนเต็ดตราด เอฟ ซี และล่าสุดกับระยอง เอฟ ซี ในเลกแรกที่ผ่านมาและโดยสำหรับทางฝั่งของยาเซนอิสามีนั้นครับก็ถือเป็นนักเตะใหม่คนที่หกแล้วเลยครับของอยุธยา ยูไนเต็ดนักรบอยุธยาเลยครับที่ได้เสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่สองเลยครับต่อจากนักเตะที่มีชื่ออนุชาสแกนคุ้มสุภวัฒน์มีทองคำชูคิดวันประเภานัชชาพรหมสมบูรณ์และทางฝั่งของอัศดาวุฒิช้างทองนั่นเองนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ